โอ้ยนอ คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ครับ ก็ขอสวัสดีครับ กับผมก็นายสมร สายเคนครับ ก็เป็นประธานครับอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่ ครับ ในช่วงนี้ก็ ปัญหา ครับก็มี น้ำครับ ปริมาณน้ำช่วงนี้ก็น้อยครับ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องปีนี้ ก็งดครับงดทำนาปรัง เพราะว่า น้ำเราบ่พอใช้ ครับ แต่ว่าก็ เราก็รณรงค์ ให้พี่น้องหันมา ปลูกพืช ใช้น้ำน้อยครับ ว่าสิเป็นถั่วลิสงว่าสิเป็นข้าวโพด ครับ
โอ้ยนอ คนบ้านเฮา